ในกรณีที่เรามีข้อมูลแยกกันอยู่คนละคอลัมน์ แล้วเราต้องการรวมไว้ในคอลัมน์เดียวกัน อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ ผมมีข้อมูลเป็นคำนำหน้าชื่อแล้วก็นามสกุลแยกกันอยู่คนละคอลัมน์แบบนี้เนี่ยแล้วต้องการที่จะรวมไว้ในคอลัมน์เดียวกัน ก็มีวิธีทำอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำ สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกที่จะแนะนำก็คือการใช้ Flash Fill นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็จะรวมคำนำหน้าชื่อแล้วก็นามสกุลของคนแรกก่อนนะครับ อยู่แถวที่ สอง ก็จะคลิกที่เซลล์ ดี สอง นะครับ แล้วก็พิมพ์คำนำหน้าชื่อนะครับ นายตามด้วยชื่อ ตามด้วยชื่อนะครับ น้ำใส แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งที แล้วก็ใจจริงอ่ะนามสกุลนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Enter ได้เลย หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl E นะครับ อย่าเพิ่งไปคลิกที่อื่นนะครับ ให้กดปุ่ม Ctrl E นะครับ แบบนี้ Excel ก็จะทำการเรียนรู้ pattern ว่าเราต้องการข้อมูลแบบไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้ Excel จะรู้ว่าเราต้องการที่จะเอาคำนำหน้ากับชื่อมาต่อกันโดยไม่มีเว้นวรรคนะครับ เสร็จแล้วก็เอานามสกุลมาต่อโดยคั่นด้วยเว้นวรรคแบบนี้นะครับ มันจะเรียนรู้แบบนี้เสร็จแล้วก็จะกรอกข้อมูลให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลย อันนี้ก็คือการใช้ Flash Fill โดยใช้คีย์ลัดก็คือการกดปุ่ม Ctrl E นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำการใช้ Flash Fill อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ลงไปก่อนนะครับ พิมพ์คำนำหน้าชื่อนะครับ นาย แล้วก็ชื่อน้ำใสนะครับ เว้นวรรคใจจริง อันนี้นามสกุลนะครับ แล้วก็ Enter ไปได้เลย ทีนี้เราก็มาคลิกที่เซลล์ที่เราเพิ่งพิมพ์ข้อมูลไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาเมาส์มาชี้ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็ลากลงมาเลยนะครับ เป็นการคัดลอกข้อมูล ก็จะได้ข้อมูลชุดเดียวกันหมดเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีกล่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาชี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ก็จะมีตัวเลือกปรากฏขึ้นมาให้เราคลิกที่คำสั่ง Flash Fill ตรงนี้นะครับ คลิกไป Excel ก็จะเติมข้อมูลตาม pattern ที่เราพิมพ์ในเซลล์แรกให้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ Flash Fill อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่สองสำหรับการรวมข้อมูลจากหลายเซลล์ไว้ในเซลล์เดียวกัน วิธีนี้ผมจะแนะนำเป็นการใช้งานฟังก์ชัน TEXTJOIN นะครับ ก็คลิกที่เซลล์ ดี สอง เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน TEXTJOIN นะครับ อ่า TEXTJOIN แบบนี้นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ argument ตัวแรกที่เราต้องระบุก็คือตัวคั่นนะครับ ว่าเราจะให้คั่นแต่ละค่าเนี่ยด้วยอะไรด้วยเครื่องหมายอะไรนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะคั่นด้วยการเคาะเว้นวรรคนะครับ ก็พิมพ์เครื่องหมายคำพูดเปิดก่อนนะครับ เคาะเว้นวรรคหนึ่งที แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยคอมมานะครับ ทีนี้ argument ตัวที่สอง ก็ให้เราระบุว่าต้องการที่จะละเว้นเซลล์ว่างหรือไม่นะครับ ก็ให้ระบุไปเป็น true นะครับอ่าผมระบุเป็น true ก็คือให้ยกเว้นเซลล์ว่างนะครับ แล้วก็คอมมานะครับ argument ตัวที่สามที่เราต้องระบุก็คือข้อความที่จะนำมาต่อนะครับ เราจะเอา คำนำหน้าชื่อแล้วก็นามสกุลมาต่อกันนะครับ ก็ให้ระบุเป็นเซลล์ เอ สอง ถึง ซี สอง นะครับ หรือคลิกเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ Excel ก็จะเติมเซลล์ เอ สอง ถึง ซี สอง ให้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิดไปแล้วก็ Enter นะครับ จะเห็นว่าเราได้คำนำหน้าชื่อแล้วก็นามสกุลอยู่ในเซลล์เดียวกันแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็คัดลอกสูตรได้เลยครับ คัดลอกสูตรแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ จุดสังเกตนะครับ การใช้ฟังก์ชัน TEXTJOIN เนี่ย คำนำหน้าชื่อกับชื่อเนี่ยมันก็จะถูกคั่นด้วยช่องว่างแบบนี้นะครับ เพราะว่า ในสูตรเราเนี่ยเราบอกว่าให้คั่นข้อมูลด้วยช่องว่างแบบนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับ ถ้าเราต้องการข้อมูลแบบนี้ก็คือคั่นทุกค่าด้วยช่องว่างก็สามารถใช้ฟังก์ชัน TEXTJOIN ได้ แต่ถ้าเราต้องการให้ คำนำหน้านะครับกับชื่อเนี่ยติดกัน ไม่ให้เว้นว่างแบบนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ การเชื่อมข้อมูลด้วยเครื่องหมาย and นะครับ หรือว่าใช้ฟังก์ชัน CONCAT ก็ได้ ซึ่งผมจะแนะนำต่อไปครับ วิธีที่สามที่ผมจะแนะนำก็คือการต่อข้อมูลด้วยการใช้ เครื่องหมาย and นะครับ วิธีทำก็ ง่ายๆนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เขียนสูตรนะครับ ทีนี้ก็ระบุว่าเราต้องการเอาข้อมูลตัวไหนมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลของเซลล์ เอ สอง นะครับ แล้วก็คลิกเซลล์ เอ สอง มันเติมให้เลย หรือว่าพิมพ์เองก็ได้นะ แบบนี้นะครับ เอ สอง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็ตามด้วย บี สอง แบบนี้นะครับ ก็คือเอาคำนำหน้ากับชื่อมาต่อกันนะครับ แล้วก็ and นะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดเปิด แล้วเคาะเว้นวรรคหนึ่งที แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดแบบนี้นะครับ ก็คือต่อด้วย ช่องว่างหรือเว้นวรรคหนึ่งทีนั่นเอง เสร็จแล้วก็เครื่องหมาย and นะครับ เป็นการบอกว่าต่อด้วยอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะต่อด้วยนามสกุลก็คือเซลล์ ซี สอง นั่นเอง แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ เราก็จะได้คำนำหน้ากับชื่อติดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะเว้นวรรค ตามด้วยนามสกุลนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการคัดลอกสูตรได้เลยนะครับ เราก็จะได้ ข้อมูลเป็นคำนำหน้าชื่อ แล้วก็นามสกุลที่อยู่ใน เซลล์เดียวกันแบบนี้แล้วนะครับ วิธีที่สี่ที่จะแนะนำก็คือการใช้ฟังก์ชัน CONCAT นะครับ ฟังก์ชัน CONCAT เนี่ยก็จะเป็นการต่อข้อมูลเหมือนกันกับการใช้ฟังก์ชัน TEXTJOIN นะครับ แต่ว่าเราจะสามารถกำหนด ได้ยืดหยุ่นกว่าก็คือ เราจะเอาข้อมูลตัวไหนมาต่อกันเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ชัดเจนมากนะครับ วิธีทำนะครับก็ ผมจะคลิกที่เซลล์ ดี สอง นะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เขียนสูตรเรียกใช้ฟังก์ชัน concat นะครับ concat แบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดไปเลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องระบุก็คือเป็นค่าที่ต้องการนำมาต่อกันนะครับ text ตัวแรกเนี่ยเราจะเอาเป็นคำนำหน้าก็เลือกเป็น เอ สอง ได้เลยนะครับ ตามด้วยคอมมานะครับ ทีนี้ข้อมูลตัวที่สอง text ตัวที่สองเนี่ยเราจะเอาอะไรมาเป็นชื่อนะครับ ก็คลิกไปเลยนะครับก็จะเป็น เอ สอง บี สอง ก็คือคำนำหน้ากับนามคำนำหน้ากับชื่อนั่นเองนะครับ ตามด้วยคอมมาตรงนี้เนี่ยหลังจากชื่อนะครับ ผมจะให้ใส่เป็นเคาะเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ ก็เป็นเครื่องหมายคำพูดเปิดแบบนี้เคาะเว้นวรรคนะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยคอมมาแล้วก็ค่าสุดท้ายที่เราจะเอามาต่อก็คือนามสกุลนะครับ อยู่ในเซลล์ ซี สอง ใช่ไหม แล้วก็พิมพ์ ซี สอง ไปเลย แล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ ก็จะได้ค่าเป็นคำนำหน้าติดกับชื่อแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรค เสร็จแล้วก็ตามด้วยนามสกุลนะครับ ทีนี้เราก็คัดลอกสูตรได้เลยแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือ สี่ วิธีที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะครับ ในการนำข้อมูลที่อยู่คนละเซลล์มาต่อกันนะครับ ในตัวอย่างก็จะเป็นการนำคำนำหน้าชื่อ ชื่อแล้วก็นามสกุลมาต่อกันนะครับ ชอบวิธีไหนก็ลองเลือกใช้วิธีนั้นดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ